เราทุกคนน่าจะรู้กันดีนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับไดโนเสาร์ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พออุกกาบาตลูกนั้นพุ่งชนโลกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน โลกไม่ได้ว่างเปล่านะคะ แต่มันคือการเปิดม่านการแสดงของมหายุคใหม่ที่เรียกว่าซีโนโซอิก หรือที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ใช่เลยครับ คำว่า Cenozoic มาจากภาษากรีกเลยครับ แปลตรงๆก็คือสิ่งมีชีวิตยุคใหม่ ซึ่งก็เหมาะมากเพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในยุคนี้ตั้งแต่ หกสิบหก ล้านปีก่อนมาจนถึงปัจจุบัน หน้าตาสายพันธุ์ มันเริ่มจะใกล้เคียงกับที่เราเห็นกันทุกวันนี้แล้วครับ เป็นจุดเริ่มต้นของโลกสมัยใหม่จริง
งั้นในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะย้อนเวลากลับไปดู สอง บทแรกของมหายุคนี้กันนะคะ ก็คือยุคพาลีโอจีนกับยุคนีโอจีน เพื่อจะไปดูกันว่าจากโลกที่แทบจะล่มสลาย สิ่งมีชีวิตฟื้นตัวกลับมาครองโลกอีกครั้งได้ยังไง โดยเฉพาะบรรพบุรุษของเรา
ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยค่ะ ยุคพาลีโอจีน ยุคแรกหลังวันสิ้นโลกของไดโนเสาร์
ได้เลยครับ ยุคพาลีโอจีนเริ่มต้นที่สมัยแรกสุดคือสมัยพาลีโอซีน พอไม่มีไดโนเสาร์นักล่าตัวใหญ่ๆ คอยคุมเกม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็เหมือนได้ปลดล็อกศักยภาพเลยครับ พวกมันวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วมาก เพื่อเข้าไปแทนที่ในตำแหน่งต่างๆ ที่ว่างลง ถึงแม้ว่าช่วงแรกๆ จะยังไม่มีตัวไหนใหญ่เกินหมีตัวเล็กๆ ก็ตาม
แล้วมีหน้าใหม่ใครแจ้งเกิดบ้างคะในยุคนี้
เยอะมากเลยครับ เราเห็นการปรากฏตัวครั้งแรกของสัตว์ฟันแทะ หรือโรเดนส์อย่างพวกหนู มีอาร์มาดิโลยุคแรก ๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลย คือมีไพรเมตกลุ่มแรก ๆ ซึ่งก็คือบรรพบุรุษสายตรงที่ห่างมาก ๆ ของเรานั่นเอง ส่วนโลกของพืชก็มีหน้าใหม่เหมือนกัน ทั้งต้นสน กระบองเพชร ต้นปาล์ม ก็เริ่มแพร่หลายในช่วงนี้ครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างราบรื่นดีนะคะ
ช่วงแรกก็ใช่ครับ แต่พอถึงช่วงปลายสมัยนี้ โลกก็เจอกับบททดสอบครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เรียกว่า ภาวะโลกร้อนสุดขีดช่วง Paleocene Eocene Paleocene Eocene Thermal Maximum คือจู่ๆอุณหภูมิโลกก็พุ่งสูงขึ้น ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสเลยนะครับ ภายในเวลาแค่ไม่กี่พันปี ซึ่งถือว่าเร็วมากในทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเกิดจากก๊าซมีเทนปริมาณมหาศาลที่ถูกปล่อยออกมาจากใต้ทะเลลึก ผลกระทบในทะเลนี่รุนแรงมากครับ สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกสูญพันธุ์กันระนาวเลย
โห จากโลกที่เพิ่งฟื้นจากอุกกาบาตก็มาเจอภาวะโลกร้อนสุดขีดซ้ำอีก แล้วโลกในยุคที่ร้อนเหมือนเตาอบแบบนั้น หน้าตามันเป็นยังไงคะ มันต้องส่งผลต่อวิวัฒนาการบนบกแน่
ส่งผลมหาศาลเลยครับ และนั่นก็พาเราเข้าสู่สมัยถัดไปคือ สมัย อีโอซีน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกร้อนที่สุดในรอบ หกสิบหก ล้านปีที่ผ่านมาเลย ลองจินตนาการโลกที่แทบไม่มีฤดูกาลไม่มีน้ำแข็งขั้วโลกเลยแม้แต่น้อย อุณหภูมิแถบเส้นศูนย์สูตรกับขั้วโลกต่างกันไม่มากทำให้ป่าฝนเขตร้อนแผ่ขยายไปเกือบทั่วโลกเลย
เดี๋ยวนะคะ ไม่มีน้ำแข็งที่ขั้วโลกเลยเหรอคะ นั่นหมายความว่า
ถูกต้องครับ มีการค้นพบฟอสซิลของต้นปาล์มและจระเข้ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือเขต Arctic Circle
จระเข้แถบขั้วโลกเหนือ นี่มันเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะ แล้วในโลกที่ร้อนชื้นแบบนี้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นยังไงบ้างคะ คงจะตัวใหญ่ขึ้นน่าดู
ใช่เลยครับ ความร้อนและความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ มันเหมือนเป็นปุ๋ยเร่งให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีความหลากหลาย และมีขนาดใหญ่ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ในยุคนี้เองที่เราได้เห็นวาฬยุคแรก ซึ่งตอนนั้นยังแปลกมากนะฮะ เพราะมันยังมีขาสี่ข้าง ใช้ชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แถวชายฝั่ง มีค้างคาวตัวแรก มีช้างยุคดึกดำบรรพ์และที่น่าสนใจคือ สัตว์ตระกูลม้าก็ปรากฏตัวขึ้นแล้ว แต่หน้าตาไม่เหมือนที่เราคิดนะครับ
ไม่เหมือนยังไงคะ
คือมันตัวเท่าๆสุนัขจิ้งจอกเองครับ แล้วเท้าของมันยังมีสี่นิ้วอยู่เลย ยังไม่เป็นกีบแข็งๆมันปัจจุบัน
ขณะที่สัตว์ต่างๆกำลังวิวัฒนาการกันอย่างเมามัน โลกเองก็ไม่ได้หยุดนิ่งใช่ไหมคะ จำได้ว่ามีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ เกิดขึ้นกับแผ่นเปลือกโลกด้วย
ใช่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลย คือแผ่นเปลือกโลกอินเดียที่ลอยมาจากทางใต้ ได้เคลื่อนเข้าพุ่งชนกับทวีปเอเชียอย่างจัง การชนกันครั้งนี้มันรุนแรงมาก จนทำให้แผ่นดินถูกดันยกตัวสูงขึ้น กลายเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก นั่นก็คือเทือกเขาหิมาลัยนั่นเองครับ
อ๋อ
และในอีกฟากหนึ่งของโลก ออสเตรเลียก็เริ่มแยกตัวออกจากแอนตาร์กติกา ซึ่งการแยกตัวครั้งนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่อีกระลอก
การแยกตัวของทวีปมันจะเปลี่ยนอากาศของทั้งโลกได้เลยเหรอคะ มันทำงานยังไงคะ
ได้เลยครับ และนี่คือกุญแจสำคัญที่นำเราไปสู่สมัยโอลิโกซีน สมัยสุดท้ายของยุคพาลีโอจีน คือพอออสเตรเลียกับอเมริกาใต้แยกตัวออกจากแอนตาร์กติกาโดยสมบูรณ์ปุ๊บ มันทำให้น้ำทะเลสามารถไหลวนรอบทวีปแอนตาร์กติกาได้เป็นครั้งแรก เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระแสน้ำรอบแอนตาร์กติก
อ๋อ เหมือนมีกำแพงน้ำเย็นจัดไหลวนรอบตัวเองแบบนี้ แอนตาร์กติกาก็เลยถูกตัดขาดจากกระแสน้ำอุ่นจากเส้นศูนย์สูตรโดยสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ มันเลยกลายเป็นตู้เย็นขนาดยักษ์ของโลกเป็นครั้งแรก และความเย็นนี้เองที่เปลี่ยนกฎของเกมทั้งหมด
โห พอมีตู้เย็นยักษ์เกิดขึ้น โลกก็ต้องหนาวลงอย่างรวดเร็วแน่ๆ ผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะ
โลกเย็นและแห้งลงอย่างมากครับ ป่าฝนที่เคยเขียวชอุ่มทั่วโลกก็เริ่มหดตัวลง พอป่าหายไป พื้นที่เปิดโล่งก็มากขึ้น และนั่นทำให้เกิดระบบนิเวศแบบใหม่เอี่ยมขึ้นมาบนโลกเป็นครั้งแรก ก็คือทุ่งหญ้าสวรรณาครับ
การเกิดขึ้นของทุ่งหญ้า นี่ต้องเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของวิวัฒนาการสัตว์แน่ๆเลย เพราะอาหารและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปหมดเลย
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนโฉมหน้าอาณาจักรสัตว์ไปตลอดกาล สัตว์ที่เคยอยู่ในป่าต้องปรับตัวครั้งใหญ่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเก็บความร้อนในร่างกายได้ดีขึ้นในอากาศที่หนาวเย็น สัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับทุ่งหญ้าได้ดีก็เริ่มแจ้งเกิด เช่น พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีระบบย่อยอาหารซับซ้อน เพื่อย่อยหญ้าที่แข็ง ส่วนม้าที่เคยตัวเท่าสุนัข ก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้น ขายาวขึ้น นิ้วเท้าลดจำนวนลงเพื่อเหมาะกับวิ่งเร็วๆในที่โล่ง
แล้วมีสัตว์เด่นๆ ในยุคนี้ไหมคะ
มีครับ ในสมัยนี้เองที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถือกำเนิดขึ้นในเอเชีย มันคือแรดไร้น้อขนาดยักษ์ ชื่อพาราสราทิเรียม
โห ตัวใหญ่ขนาดไหนคะ
อาจจะสูงถึงช่วงไหล่ได้เกือบ ห้า เมตรเลยทีเดียวครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ จากโลกที่ร้อนจนมีจระเข้ที่ขั้วโลก พลิกกลับมาเป็นโลกที่หนาวเย็นจนเกิดทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแค่ในยุคแรกหลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์เท่านั้นเอง เอาละค่ะ ทีนี้เราเดินทางมาสู่ยุคถัดไป ยุคนีโอจีน ซึ่งเป็นยุคที่โลกเริ่มมีหน้าตาใกล้เคียงกับปัจจุบันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยุคนีโอจีนเริ่มต้นด้วยสมัยไมโอซีน ในยุคนี้ทุ่งหญ้าคือพระเอกอย่างแท้จริงครับ มันแผ่ขยายไปทั่วทุกทวีปเลย โลกยังคงเย็นและแห้งลงเรื่อยๆ เทือกเขาสำคัญสำคัญอย่างเทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ก็ยกตัวสูงขึ้นทำให้เกิดเงาฝนและสร้างทะเลทรายใหม่ๆขึ้นมา
พอมีทุ่งหญ้าเต็มไปหมดแบบนี้กลุ่มสัตว์กินพืชคงจะรุ่งเรืองสุดๆ ไปเลยสิคะ
โอ้โห นี่คือยุคทองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลยครับ โดยเฉพาะพวกสัตว์กีบที่มีมากมายหลายชนิด เพราะปรับตัวเข้ากับการกินหญ้าได้ดีเยี่ยม และพอโลกเย็นลง น้ำแข็งที่ขั้วโลกมีมากขึ้น ระดับน้ำทะเลก็ลดลง ทำให้เกิดสะพานแผ่นดิน เชื่อมระหว่างทวีปที่เคยแยกจากกัน เกิดเป็นการอพยพครั้งใหญ่เลย
มีตัวอย่างไหมคะ
ตัวอย่างชัดๆ เลยก็คือช้างยุคแรกๆ ครับ ที่เดินทางจากแอฟริกา ผ่านตะวันออกกลาง เข้าสู่ยูเรเชีย ข้ามสะพานแผ่นดินบรินเชียที่เชื่อมเอเชียกับอเมริกาเหนือ และก็มาถึงอเมริกาเป็นครั้งแรก
แต่ในยุคทองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี้ มีเหตุการณ์ไหนที่สำคัญกับพวกเรามนุษย์เป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ และสำคัญที่สุดเลย ในสมัยไมโอซีนนี้เองที่เอปหรือลิงไม่มีหางกลุ่มแรกได้ปรากฏตัวขึ้น และในช่วงปลายของสมัยนี้เอง ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปีก่อน ที่สายวิวัฒนาการของบรรพบุรุษมนุษย์ ได้แยกตัวออกจากสายของชิมแปนซีอย่างเป็นทางการ มีหลักฐานเป็นฟอสซิลที่ชื่อ Sahelanthropus ที่พบในแอฟริกาครับ
ในที่สุดก็มาถึงจุดกำเนิดของสายเราแล้วนะคะ นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีแล้ว แล้วจากตรงนี้เรื่องราวเป็นยังไงต่อคะในสมัยสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ สมัยไพลโอซีน
ในสมัยไพลโอซีน ทวีปต่างๆ อยู่ในตำแหน่งแทบจะเหมือนกับแผนที่โลกปัจจุบันแล้วครับ แต่มีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมากเกิดขึ้น มันคือการก่อตัวของคอคอดปานามา
อ๋อ ที่เชื่อมแผ่นดินอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้เข้าด้วยกันเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ ในรอบหลายสิบล้านปีเลย การเชื่อมต่อนี้มันเหมือนการเปิดพรมแดนครั้งประวัติศาสตร์ และนำไปสู่เหตุการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่า การแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตในทวีปอเมริกา
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ มันคือการอพยพย้ายถิ่นครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ แล้วใครบุกไปไหนบ้างคะ
เป็นการบุกสองทิศทางเลยครับ จากทางเหนือลงใต้ ทัพสัตว์จากอเมริกาเหนือ ซึ่งคุ้นเคยกับการแข่งขันที่ดุเดือดกว่า ก็ยกทัพลงใต้กันขนาดใหญ่ มีทั้งอูฐ สมเสร็จ กวาง ม้า หมี สุนัข และนักล่าที่น่าเกรงขามอย่างแมวเขี้ยวดาบ Smilodon
แล้วจากใต้ขึ้นเหนือล่ะคะ ทวีปอเมริกาใต้ที่เคยเป็นเหมือนเกาะโดดเดี่ยวมานาน ต้องมีสัตว์หน้าตาแปลกๆเพียบแน่ ๆ เลย
เพียบเลยครับ สัตว์จากแดนใต้ที่เคยวิวัฒนาการอย่างเป็นเอกลักษณ์ ก็ได้โอกาสบุกขึ้นเหนือเหมือนกัน ที่เด่นๆเลยก็มีสล็อตดินขนาดยักษ์ มีกลิปโตดอนที่เป็นเหมือนอาร์มาดิโลยักษ์ตัวเท่ารถเต่า มีพอสซึม อาร์มาดิโล และที่น่ากลัวที่สุดคือ นกยักษ์นักล่า หรือ Terror Birds
เดี๋ยวนะคะ นกยักษ์นักล่า เป็นนกที่บินไม่ได้เหรอคะ
บินไม่ได้ครับ สูงเกือบ สาม เมตร มีจะงอยปากแหลมคมเหมือนขวานเลย
โห นึกภาพตามเลยค่ะ นกยักษ์นักล่าวิ่งไล่กวดม้าในทุ่งหญ้าอเมริกามันทั้งแปลกและน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วผลลัพธ์ของการปะทะกันของสองโลกนี้เป็นยังไงคะ ใครอยู่ใครไป
ถ้ามองในภาพรวม ต้องบอกว่าสัตว์จากอเมริกาเหนือประสบความสำเร็จมากกว่าครับ พวกมันเป็นผู้รุกรานที่มีประสิทธิภาพกว่า เพราะถูกหล่อหลอมมาจากสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูงกว่าทำให้สัตว์พื้นเมืองของอเมริกาใต้จำนวนมาก โดยเฉพาะพวกสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องที่เป็นนักล่าต้องสูญพันธุ์ไป
ถึงกับทำให้สัตว์เจ้าถิ่นที่อยู่มานานสูญพันธุ์ได้เลยเหรอคะ ทำไมพวกมันถึงเหนือกว่าขนาดนั้นคะ เป็นเรื่องความฉลาดหรือขนาดตัวหรืออะไรกันแน่
เป็นส่วนผสมของหลายอย่างครับ แต่ปัจจัยหลักคือนักล่าจากทางเหนืออย่างแมวเขี้ยวดาบ หรือหมีหน้าสั้น มีประสิทธิภาพในการล่าสูงกว่า และสัตว์กินพืชจากทางเหนือก็ทนทานและปรับตัวได้ดีกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์จากแดนใต้จะล้มเหลวไปทั้งหมดนะครับ
อ๋อ มีผู้รอดชีวิตด้วย
ครับ ยังมีผู้รอดชีวิตที่เก่งมากๆ อย่างอาร์มาดิโล พอซัม แล้วก็เมน ที่ไม่เพียงแต่รอด แต่ยังสามารถปรับตัวและขยายถิ่นที่อยู่ขึ้นไปในอเมริกาเหนือได้สำเร็จจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
เป็นเรื่องราวที่พลิกผันและน่าทึ่งมากเลยค่ะ จากโลกหลังหายนะ สู่ยุคเรือนกระจกที่ร้อนสุดขั้ว แล้วกลับกลายเป็นโลกที่หนาวเย็นพร้อมทุ่งหญ้า เราได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกมันขับเคลื่อนวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอย่างมหาศาลจริง ๆ จนมาถึงจุดที่บรรพบุรุษของเราได้แยกสายวิวัฒนาการออกมา
ใช่ครับ เรื่องราวของยุคพาลีโอจีน และนีโอจีน มันแสดงให้เห็นความจริงที่สำคัญมากว่า สิ่งมีชีวิตกับโลกมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา อย่างการแยกตัวของทวีปนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งนำไปสู่การเกิดขึ้นของระบบนิเวศใหม่ และการเกิดขึ้นของทุ่งหญ้านี่เอง ที่ได้เขียนกฎกติกาของวิวัฒนาการสัตว์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด มันคือ domino effect ในสเกลระดับโลกเลยครับ
จริงด้วยค่ะ และเมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด มหายุคซีโนโซอิก คือเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ตั้งแต่ร้อนจัดจนน้ำแข็งขั้วโลกละลายหมด ไปจนถึงการเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งที่เรายังอาศัยอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเราเห็นผลกระทบอันยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติในอดีต มันก็ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับปัจจุบันเหมือนกันนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ซึ่งเกิดขึ้นเร็วกว่าในอดีตหลายเท่าตัวแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อบทต่อไปของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ในระยะยาวอย่างไร